กำลังจะเดินทางทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะที่เราเตรียมจะไป พุ่นแหละเดินทางทุกคน อันนี้จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วจะไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแหละเบ้ออันนี้ก็ได้เอาไปอ้อยไฟพุ่นแหละ หาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย <laughs> ไปตามหาความฝันทุกคน
โชคดีนะ
โชคดีเด้อแล้วอะ
น้องวันร่ำรวย
ให้ร่ำรวยให้ได้
เฮงเฮงเด้อ คือเงินไหล
เงินได้ค้ำมา
มาเทมาให้หลายๆก็หัน
ให้หลายๆก็เก่าเนาะ
หลายก็
เงินบาทให้เข้ามาเงินดอลลาร์ให้เล่นเข้า
โอ้ <laughs> สาธุเด้อสาธุสาธุ ทุกคนนี่แหละครับอวยพรจากพ่อแม่ทุกคน
ร่ำรวย
โอ้ยแม่เลยไอ้นะ อึ๊บ ไป เดินทางก่อนบัด โอ้โห ไป เดินทางกันทุกคน อึ๊บ
คอยลงเด้อ
เดินทางก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ป่ะทุกคนในเวลาเดินทางแล้ว <laughs> เฮากันรอรถจากหัวภูเลยนะนี่ เจอเอื้อยเนาะคนฮู้จัก <laughs> เจ้าไปไส
ไปท่าแขก
อ๋อไปได้แค่ไปกับลูกบ่ อ๋อเอื้อยอย่างเลยนะ เออเอื้อยน้อยเออ <laughs> สำบายดีทุกคนสำบายดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เฮากะ อยู่หน้าเฮือนนะ กำลังรอรถอยู่เนาะ รอรถก่อน สิไปทางไหนเนาะคือมารอรถทุกคน <laughs> รอรถตลอดเลยนะ รอแต่ดนแล้วแหละ รถก็ยังบ่มาจักคันทุกคน เอาทักทายสบายดียามเช้าทุกคนตอนนี้เราอยู่นี่แหละ ทางหน้าเลยอ่ะกำลัง เบิ่งรถสองแถวเนาะ กำลังจะเดินทางทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะที่เราเตรียมจะไป พุ่นแหละเดินทางทุกคน อันนี้จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ จะมี อันนี้จะเป็นไม้สนทุกคนไม้สนหรือว่าไม้แฝกนี่เองเนาะ แล้วกันนี่แหละ ขนมจีนเส้นขนมจีนแห้ง สิไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบ่เนาะเบิ่งกระเป๋าแล้วนี่คืออยู่เนาะแม่นว่าเอา
งาม
สิไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแหละเบ้ออันนี้ก็ได้เอาไปอ้อยไฟพุ่นแหละ หาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย <laughs> ไปตามหาความฝันทุกคน
ในจางดาว
<laughs> ตามหา ฮะ
ในจางดาว
ถึงในจางด่าว นี่แหละทุกคน
มันตกตามทาง
เราเตรียมตัวจะเดินทางเนาะ ไปทางไหนนั้นก็รอติดตามเราชมเบิ่งทุกคน แต่ว่าแน่นอนแล้วค่ะก็คือไปตามหาความฝันเนาะ จะได้ไปโบยบินตามหาความฝันแล้วจ้าถึงเวลาที่เราจะได้เดินทาง นี่อันนี้จะเป็น ข้าวของเนาะตอนนี้ก็รอรถทุกคน
เตรียม
ตอนนี้ก็
ไม่ยาน
11 โมงทุกคน 11 โมง เฮากะถามรถมา ถามรถก็จะออกตอน 12 โมงทุกคนตอนเที่ยงเที่ยงเลย นั่นแหละเฮาก็จะ รออยู่ตรงนี้ทุกคน เอา เมื่อกี้ก็ถามรถทุกคนรถก็จะออก 12 โมงทุกคนเฮาก็จะรออยู่ตรงนี้แหละ เอา นี่แหละทุกคนอันนี้จะเป็นปลาเนาะไอเคยเข้ามาจากหัวภูบทุกคนเพิ่นเอาปลา น้ำเทินเนาะ นี่เอามาเฮ็ดเมนู เอามาขายทุกคนเอามาเปฮูเพชรเป็นเมนูนั้นเมนูนี้ทุกคน อึ๊บไข่เบิ่งนู้นนี่ โอ้ยปลาพี่จัง เบิ่งนู้นเบิ่งนู้น อึ๊บโอ้ฝนตกแล้ว โอ้ ว้าวปลาทุกคนนี่เต็มเลย นี่ จะปลาอีกอย่างน้อนี่นะเอาทุกคนเฮากับฮูปันใดมันจะเป็นปลาปากนะ นี่ ปลาเต็มเลยทุกคน ปลาใส่มองถือมอง เอานี่แหละน่าจะเฮ็ด
ข้อไปค่ะ
เฮ็ดส้มให้หยังทุกคน
อะไรก็บอกเลย
นี่ เอากำลังสรรหาเมนูอยู่ทางกันเลย
ไม่เดี๋ยวปลาข้อไปขังหมายค่ะ
ปลาข้อปะ อ๋อปลาข้อปลาซ่อน
ขังทำไม ขังแล้วสิไปซื้อเทียม
เอา มาทุกคนเดี๋ยวรอรถก่อนตอนนี้ฝนตกแล้วนี่
ขังสุด
ฝนตกลิน ยามนี้ก็ฝนตกเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าจะเป็นช่วงฤดูของยามฝนเนาะก็จะเห็น นี่แหละสายฝน มาลาวก็จะได้สัมผัสบรรยากาศทุกคนนี่แหละตากฝน <laughs> บรรยากาศตากฝน เอาอันใดก็ตามทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งรอรถกัน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันทุกคน รถก็ออกประมาณ 12 โมงนะ เดี๋ยวขอห้องท้องก่อน รู้สึกแบบ เมื่อเช้าเนี่ยทุกคน ตั้งแต่เฮารอเบิ่งรถนะตั้งแต่เช้าเลย มันมีรถเที่ยวจักคันเลย มันจะเป็นน้ำทางเนี่ย ทางไปตะแคกอ่ะคนมันเพ เมื่อวานนี่ก็เฮาก็ไปตะแคกกันเนาะเมื่อวานเมื่อซืนนี่ก็ ไปแปลงท่อเหล้าทุกคน ทางก็โคตรยากเลยรถเวียดหลาย เดี๋ยวเราก็จะพา FC ไปเบิ่งทางคือกันเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเราไปท่าแขก ว่างมื้อหลังอ่ะทุกคน บ่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่า ไปอันนั้นไปเวียกทุกคนไปเวียกแล้วก็ ฝนตกแน่ เอามื้อนี้ก็สีถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ทุกคนได้เบิ่ง เส้นทางจากยมราชไปหาท่าแขกทุกคนเป็นยังไงเนาะ ทางกะอ้าวเดี๋ยวรอลุ้นทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็กินข้าวข้าวจี้ทุกคน ข้าวจี้ห้องท้องก่อน รถก็ออก12 โมงเลยตอนนี้ก็11 โมง ตั้งแต่เช้ามาก็ยังบ่เห็นรถสองแถวจักคันเลยทุกคน น่าจะเป็นนำทางยากแน่เขาบ่เที่ยวบ่หรือว่าจั่งใด แต่ว่า รถที่มาจากท่าแขกไปหัวภู ไปยมราชก็ถือว่าหลายอยู่นะแต่ว่ารถไป ท่าแขกเนี่ยคือบ่เห็นปานใด ขนมอ่ะ ชุมนุมขนมปาร์ตี้ขนม ยัง แม่นหรอไปไหน เต็มอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหลังข้างเหรอ เอ๊ะอันนี้ก็เป็นว่ะ อ๋อไปหลังข้าง หลังข้างเหรอ เมื่อกี้นี่เขาลัดรถนะ เขาคิดว่ารถเต็มซะดอกนึกว่าคนเต็มรถนะซะ โมเมนทุกคนเขาจะไปหลังข้างเขาไม่ได้ไปท่าแขก รู้สึกว่ารถหายากแฮะ รถมีบ่หลายทุกคน เราตอนนี้ถ่าจนฮอต12 โมงพุ่นแหละ อ่ะทุกคนรถก็นานมากเลยเดี๋ยวเรามาเบิ่ง นี่อันนี้จะเป็นหม้อต้มเหล้าทุกคนมื้อนี้แม่เราต้มเหล้าเด้อนี่นะ ตาควันนี่ น้ำเหล้าทุกคน กำลังไหลเลยอะ ต้มเหล้าทุกคน เมื่อวานนี้ว่าสิต้มนะแต่ว่า เกิดเหตุ <laughs> เกิดเหตุก็เลยเอาไปซ่อมไปแปลงทุกคนก็เลยมื้อนี้จึงได้ต้มได้นี่ ต้มเหล้าทุกคน นี่พร้อมขายปกติเด้อมาซื้อได้จ้ามาอุดหนุนได้เด้อนี่ต้มเหล้าทุกคน น้ำเหล้ากำลังไหลเลย ป่ะทุกคนนี่แหละ รถก็นานมาแท้ ไปได้ไหมเอ้ย ไปได้ไปได้ก็คือรถยังวันมาเลย <laughs> ไปตามหาความฝันกันเด้อ ตามหาความฝัน <laughs> แม่เฮาบ่ได้ให้นะทุกคน <laughs> แสบตา
ต้มเหล้า
ต้มเหล้า แสบตาหมดเลยควันไฟทุกคน เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน แสบตาอีหลีเฮาเข้าไปกินนี่
เบิ่งเลยค่ะ
ไปขึ้นเทิงดีกว่า นี่ตอนนี้กำลังรอรถเลยทุกคน เอา ขอบแม่ก่อน ก็แหละอีกบดลก็จะได้มาอยู่ ตอนนี้ก็ ไปตามหาความฝันก่อนแป๊บนึง <laughs> หาพี่กับพ่อเฮาทุกคน กำลัง เจ้ากำลังให้หยังพ่อ
ตามรถ
<laughs> กำลังเบิ่งรถ นี่โอ้ ค่ะใครนะ มีองครักษ์พร้อมหมา <laughs> หมาเผานี่มันรักกินข้าวจี่จะได้พูด ทุกคน ไปกันเด้อเด้อ
อืม
ไปเวียกไปงานก่อนไปหาเงินหาคำไปตามหาความฝันกันเด้อ
โชคมัน
ส่งมาลำรวยอวยพรแนวแน่บอกเอ้ย อวยพรแนวแน่
โชคดีนะ
โชคดีเด้อแล้วอะ
โชคมันร่ำรวย
ให้ร่ำรวยให้ได้
เฮงเฮงเด้อ คือเงินไหล
เงินได้เข้ามา
มาเทมาให้หลายๆก็หัน
ให้หลายก็เก่าเนาะ
หลายกว่าเก่า
เงินบาทให้เข้ามาเงินดอลลาร์ให้เล่นเข้า
โชคมัน
โอ้ <laughs> สาธุเด้อสาธุสาธุทุกคนนี่แหละครับอวยพรจากพ่อแม่ทุกคน
ร่ำรวยความมี
ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าคาถาอาคม <laughs> เอาเนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็รอรถนะจักโมงเลยนี่ฮะป้า12 โมงเลยนี่12 โมงเลยทุกคนรถยังบ่มาเลย เมื่อกี้นี่เฮาลัดรถคันหนึ่ง ไปหลังข้าง <laughs> รถสองแถวไปหลังข้าง
รถเมื่อกี้ก็รถ
จะนั่งกันมา
น้ำ
จะไหนก็มาแล้ว อ๋อทุกคน
โทรมาแล้วเห็นจะแบบว่ามี
รอค่ะ โอเคฮอดพูนแล้วจึงโทรหา
มีใครก็โทรมาหน้าในไปก็เขาเป็นห่วง อย่าไปแล้วเย็นน้ำเย็นใน
บ่ไปดอก แม่เฮายันเฮาลงน้ำทุกคน <laughs> ยามนี้ยามน้ำเลย
น้ำคอย ยันอ้วน
เขาเห็นอย่างนั้นเขาเงือกไปยังจับสั่ง
ยันอ้วนไปเล่นน้ำเล่นใน
ยันตัวเงือกว่ะแม่เฮา <laughs> ตัวเงือกตัวพญานาค อ้าวทุกคนนี่แหละ
น้ำเอ้ย
เดี๋ยวรอรถก่อน
น้อย กินข้าวแล้ว
ไปได้
แม่
อ้าว
แม่เนาะ
ไม่ค่ะ รถแม่เลยไอ้นะ อึ๊บ ไป เดินทางก่อนบัด โอ้โห ไปเดินทางกันทุกคน อึ๊บ
คอยลงเด้อ
เดินทางก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ป่ะทุกคนในเวลาเดินทางแล้ว <laughs> เฮากันรอรถจากหัวภูเลยนะนี่ โอ้ยอย่างเนาะ เดี๋ยวบอกผลก่อนแป๊บนึงนะ เอาไปด่านเด้อ ลงด่านแต่ว่าก่อนจะฮอตขอแวะซื้อขนมปั่นได้ปะ อ๋อโดย โอเค อึ๊บอย่าพาวเด้ ไงหลังเด้ <laughs> อึ๊บ
มุนเพชร
อู้
ไปใส่ป่าม
อ้าว <laughs> ไปฝั่งพ้น โอเคไปก่อน ป่ะทุกคนเดินทางกัน กระทันหันแน่นะ <laughs> เอารอรถ บ่มีเลย
เช้ามาดิ
บ่มี นี่แหละจะรอรถสองแถวจากนากาย
ลากเขาออกมาที่รถ
ไอ้สัตว์เหือน
ของครู เนี่ยท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ
น้องกันเมียกับพ่อ
<laughs> เอาทุกคนเจอเอื้อยเนาะคนหูจัก <laughs> เจ้าไปใส่
ไปท่าแค่
อ๋อไปได้แค่ไปกับลูกบ่ อ๋อเอื้อยอย่างเลยนะ
ไอ้น้อย
เออเอื้อยน้อยเออ <laughs> ไปได้แค่กันทุกคน ผู้โดยสารกันเลย <laughs> ตอนนี้มา จอดอยู่ที่สมาคมโนน สมาคมรถ เกือบบ่ทัน <laughs> เกือบบ่ทันทุกคน
รถแล้วมาเที่ยวนี้ได้นี่
เนาะ
โอ้แต่เช้าคุณมุกรถ
คันสุดท้ายป่ะนี่
อืม
อ๋อในย้อนทุกคน
การยังแต่รถอัน รถเมล์
ในย้อนเฮาคันได้ ทันคันหนึ่ง <laughs> เมื่อเช้านี่ฝนตกเด้ ฝนตกแล้วรถบ่เที่ยว
นี่
รถอย่างกับบ่เที่ยว
อันนั้นก็เมื่อพักเลย
อ๋อ
มาเมื่อวานนี้
ทุกคน ติดตามเส้นทางการทางของเฮากันจ้า
วันนี้เมื่อ
เดินทางไปที่
มาหาแม่วานนี้วันนี้เมื่อ
เมืองท่าแขกเด้อ เอานี่แหละทุกคน ทุกคนตอนนี้แบบฝนกำลังมาเลยอะตรงนี้นะ
พี่ตัวเนี้ย
ฝนกำลังมาเลย กำลังลงเม็ด เนี่ยทุกคนมาช่วงฤดูฝนก็จะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติวิวข้างทางทุกคนเห็นประมาณนี้เลย
หน้ากายนี้ค่ะ ท่วม มาหานะ ถ้ามันท่วมอยู่บ้านหน้ากายนะแถวนี้แหละ
เอา ถึงว่าฝนจะตกก็ตามทุกคนเพราะว่าเฮานั่งในรถสองแถวเฮาบ่เปียกแน่นอนทุกคน <laughs> นี่เปียกแล้วทางนี้ โอ้ครับ
แถวนั้นก็หน้าตาแถวนั้นแถวนั้น
โอ้ย <laughs> จนมาอีกเลนหนึ่งเลย <laughs> โอ้โอ้โอ้ ทุกคน อันนี้จะเป็นสายน้ำพีชนะ นี่แล้วว่าครัวพีชนั่นเองทุกคน นี่น้ำขึ้นหลายหลายเนาะ งามอีหลีทุกคนน้ำขึ้นแล้วกับทั้งวิวภูเขาพร้อมอ่ะทุกคนนี่ บรรยากาศดีแฮงทุกคนช่วงยามฝน มาเที่ยวได้เด้อมาเที่ยวได้ทุกคน นี่ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนว่าทาง ไปท่าแขกเป็นจังได นี่ทุกคนตามเห็นนี่เลย <laughs>
น้ำแห้ง
เอาตอนนี้เขาเข้ามาฮอตมหาไซแล้ว เมืองมหาไซ อันนี้จะเป็นเมืองมหาไซเด้อฮอตเมืองมหาไซทุกคน คนอ่ะทางคุณอ่ะรถหลายหลาย นี่ ไงทุกคนไฮไลท์ นี่ไฮไลท์ แต่ก็เห็นเขาว่าจะมีการเฮ็ดทางใหม่อยู่นะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนว่าเป็นปีใด นี่แหละถ้าเบิ่งตัวจริงเด้อ เห็นเขาเฮ็ดอยู่ใดเห็นเขาว่าจะเฮ็ดอยู่ทุกคน เอา หนูหน้าทางทุกคน โอ้ โหถ้าคุณรถติดเต็มเลยอ่ะ
ว่าชั่วโมงปลาย
โอ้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 
รถพ่วงอ่ะ
ใช่นะ
แอดเวนเจอร์
ตอนนี้ รถติดแล้วเนี่ย
ตรงนี้แหละ นี่มองนี้รถติดทุกคน ให้พาลินสไลเดอร์อยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนป้าสุดยอดเลยมองนี้ นี่สุดยอดเลยอ่ะ โอ้
ทางนี้คือออกกำลังกายพ่อ
ลองทางนี้ได้ออกกำลังกายพร้อมทางนี้ ออกกำลังกายเอวออกกำลังกาย คน
ได้แล้ว
อายเพิ่นว่า ทางมองนี่นะออกกำลังกายคนออกกำลังกายเอว
ออกกำลังกายเลย
ล่อนเอวอยู่ทุกคน นี่สุดยอด
ทางมันลำบากหลายแล้ว
ถึงว่าจะลำบากขนาดไหนทุกคนแต่ว่าเราก็เฮ็ดให้มันมีสีสัน เนี่ยทุกคนการเดินทางกันเลย มันก็ม่วนแบบนี้อ่ะทุกคนถึงว่าทางจะยากซ้ำนี้ก็ตามทุกคนนี่ แต่ระหว่างทางเรามีความสุขทุกอย่างมันก็ดีแม่นบ่ <laughs> ทางเพวัดหน้าเศร้าอยู่ แค่เรามีความสุขเนาะดังนั้นก็คือถึงว่าทางจะเพเราต้องเฮ็ดมีความสุขไว้ทุกคน นี่แหละ
จอดอันนั้นแล้วคิวแท็กซี่เลย ก็ลงนี่แหละ
อันนี้จะเป็นสมาคม
ขึ้นวัด
มหาไซทุกคนเมืองมหาไซ
คิวรถเมล์
คิวรถเมล์เด้อ
นี่คิวรถบ่
แม่
ไอ้คิมเดี๋ยวไปลงข้างในคิม
เอาเนี่ยทุกคน
เขาลมเดี๋ยวแล้ว
เตรียมตัว
เราลมของเขาแล้ว
มุ่งหน้าสู่ท่าแขกบัตร
เขาลมเดี๋ยวว่า
ปลายทางคือท่าแขกจุดหมายปลายทางทุกคน ตอนนี้ก็คือมืดครึ้มเลยทุกคนนี่ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยอ่ะ
ยอดนี่มันคือรถมีข้อแล้วเหรอ